สร้างลงคนโทรศัพท์ไปว่างสวัสดี
เอา
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจวอคนสวย
เจ๊ว่าคนสวยเนาะ
ได้เจอตัวจริงครั้งแรกด้วยนี่
จ้า
อ๋อของก็พ่อครั้งแรกว่ะ
หัวก็มา
สิบ สิบปีลำสามปีลำก็ยังงามคือเก่าเนาะ
จ้า
อ๋อบ่ได้ให้กันตั้งสี่ห้าปีได้เนี่ย
เออ
ใช่
เออ เอ้ยคักแค่เนาะ
อืม
เห็นว่างวดที่แล้วเข้า
ครับ
สามสองบ่ครับ
ครับ
อืมครับเป็นจ้าฉันตัว
เข้าอยู่ จ้า จ้า
นะ
เออ
สามหนึ่งสอง
มาครับพี่นะจ้าฉันตัวเนาะ
มาเราเว้าครับเราก็ครับน้ำดิ
เออ
เออเราลงสุด
จ้าผัวจ้า
งวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว
โอ้
จ้าผัวจ๋าว่าจะ
โอ้
งวดนี้
งวดที่
เออ
ก็ฝัน
ผ่านมาฝันแบบใดครับงวดที่ผ่านมานะครับ
ฝันทางไหนครับ
ที่ว่าได้หนึ่งสามสองหนึ่งสองสามนะครับ
อืม
ฝันว่าผีมาบอกผีอยู่ข้างหัวมาบอก
ครับ
อืม
เอาโอดข้อเขาบอกเฮา
อืม
บ้านอีกทีเป็นหนึ่งสามสอง
อืม
อืม
พวกก็บอกแม่นอยู่เนาะครับ
จ้างวดนี้เขาก็ฝันอีกฝันว่าศูนย์หลายอยู่นี่
อืม
ก็สิว่าศูนย์เก้างวดนี้
เราความฝันให้ฟังนะเจ้
อืม ฝันว่าพี่เขยจักว่ายังให้ศูนย์หลายหลายจากศูนย์ให้เราเราเป็นผู้เฒ่าเฮาเลยว่าศูนย์เก้านี่ล่ะผู้เฒ่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อศูนย์หกกับศูนย์เก้าเข้าใจว่าลูกเข้าใจว่าศูนย์หกกับศูนย์เก้า
เฮ็ดเลย
เลขกลางเอาสามแปดเด้อเลขกลาง
เอา
หืม
เลขล่างสามแปดเลขบนศูนย์เก้า
ฝันเพิ่นมาบอกได้บ่ครับ
จ้าเพิ่นมาบอกโตโลดมา
อืม
คืนว่าน นอนอยู่กับฝันเอาเพิ่นสิเข้ามาฝันมาบอก
งวดก่อนเพิ่นมาใหายตัวใดกันจ้า
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
เออเฮา
ตัดออกมาสามสองตรงๆเนาะ
เออเฮาเป็นว่าเฮาไปซื้อสามสามซะเฮาว่าหนึ่งกับสองเป็นสามเฮาเลยซื้อสามสามเฮาบอกสามสองโอ้ยเราบ่ได้จ้อยคิดไป
บอกแต่ FC
จ้าบอก FC เฮา
วันนี้เพิ่นก็มาเข้าฝันบอกอีกแล้ว
บอกอีกแล้วว่าศูนย์เก่าเด้อนะมันบอกเฮาก็จะศูนย์เก่าล่ะซื้อ
แต่ว่าเจบอกว่าให้
ฮะ
กลับหัวนำแน่เป็นซื้อ
กับหัวดำแน่เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
อืม
กลับเป็นตัวใด
เป็นศูนย์หกกับศูนย์เก่านะหกกับเก้าตัวเดียวกันเลขกลาง
อืม
ศูนย์หกศูนย์เก้า
เพิ่นก็ว่าสามแปดนะลูกสามแปดบอกเพิ่นแน่ว่าซั่น
อืม ครับ
เพิ่นว่า เลขกลาง
ค่ะ ทั้งเทิงนั่นคือ
ตั้ง ศูนย์เก้า
กับศูนย์หก
กับศูนย์หกเท่านั้น
ตะลุ่ม
จะลืม
อืม
แต่ลุม
สามตัวใช่บ่
อ๋อ
สาม
สามตัวแล้ว
ตะลุ่ม
อยากได้สามตัวแล้วครับ
อยากได้สามตัวน้ำเหรอครับ
สามตัวกับสามศูนย์เก้าซั่นตัว
โอ้เอาลง
อืม
วันที่สามศูนย์เก้าเอาสามตัว
พิมพ์เฮา
ค่ะ
ตะลุมกับสามแปดตะลุมตารางนะทั้งรางมันมีบนมีรางดิ
เทิงเทิงกับเทิงเทิงเทิงกับเทิงล่าง
ถ้าเครื่องสามศูนย์
กับทางใต้
เออเทิงเทิงกับเทิงใต้
เก้า เลขล่างวัน
สามศูสามศูนย์เก้า
สามแปด
ข้างเทิงนี่สามศูนย์เก้า
จ้า
ข้างล่างนี่สามแปด
จ้า
ข้างหลัง
ข้างล่างตัว
สามศูนย์เก้าก็ต้องสามศูนย์หกนำบ่เพิ่นบอกให้อวยนำเด้
นั่นละเออนั่นละ
บ่เออเนาะ
ไว้เอาทันตัว
แม่นบ่
อืมไว้เอาสันตัว
ไว้เอา
สามหกสามเก้ากับศูนย์เอาเพิ่นกู้เอาโลดหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เขียนไปที่สำคัญ
มันจะตัวเก่าแล้วมั้ง
มา เออ
จะมาตัวเก่าใช่บ่
จาก
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์หกก็ติดเท่า
สามหกกันเด้สงสัย
หกสาม
สามหกก็จะเป็นศูนย์หกกันละบัดนี้เอ้ยมันก็ศูนย์หกกันละ
หกสามเราก็สิมาศูนย์หกตัวแล้ววะ
ผีตนเดิมอยู่ครับ
เออ
เป็นผีผู้เฒ่าวะครับมาบอก
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
อืม
ร่างใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ซ้ำเจ้าล่ะ
บ่
ใหญ่ซ้ำประตูเราเฒ่า
นั่น
ประตูจั่งใด
เออ
ใหญ่ซ้ำพี่เฒ่าซ้ำเฒ่าอันเฒ่า
เออ ซ้ำพี่ซั่นตัวเนาะเออ
เจ
เบ้าอีสานทิดแก่นตัวนี้ที่เท่า
อย่า
พอตู้
เอาตัว เอาอีสานรอให้อย่างตัวเอาประตูแล้วก็ที่เกียร์ไทย
ฝันแค่นั้นบ่ครับฝันสั้นๆแค่นั้นน่ะบ่
ฮะ ฟันน่ะสั่นเท่านั้นล่ะ
มามาฝันสั้นฝันจ้อฝันจั้นคักแท
ฝันจะจ่อฝันนั่นล่ะ
้ ฮะบ่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแน่บ่
บ่
ไม่แยกกินหาแล้ว
นอนกับฝันว่าศูนย์หลายศูนย์หลายศูนย์อยู่ว่าซั่น
ศูนย์ให้ไผครับ
ศูนย์ให้พี่อ้ายให้
ให้
น้ำ
พี่เคยอืม
พี่อ้าย
น้ำชาเขียว
เป็นหยังก็เฮ็ด
พี่เคยแล้ว จักไปหยังเรา
เพิ่นเฮ็ดหยังก็ให้ศูนย์
ขอบคุณค่ะ
เราว่าหยังบ่ให้หยังศูนย์ให้เรา
หือ
เราว่าเลขมาศูนย์
หมายว่าศูนย์
เพิ่นบอกเพิ่นโตคือเก่าอยู่บ่เจ้
นะ
เพิ่นบอกเป็นโตคือเก่าบ่งวดที่งวดนี้ครับงวดหนึ่งเมษายน
บอก มันบอกว่าศูนย์เก่าศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นเฒ่าเป็นเก่าก็เลยแปลว่าศูนย์เก่าอะล่ะอีหลีตัวศูนย์เก่า
หลักร้อยเจวอให้สามศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
จ้าสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าสามศูนย์หกไว้นำเนาะจ้ะ
เออจ้ะนั่นละ
พิมพ์หรอบ่
พิมพ์เทศโลด
ทีมศูนย์โลด
พิมพ์ใส่รถ
เฮ็ดเฒ่า
พิมพ์ใส่รถ
เฮ็ดละเฒ่านะเฮ็ดละเฒ่าเฮ็ดละเฒ่า
อ่า
อันเจ้าว่าเสียข่อยข่อยเตะปากข่อยเลย
โอ้ย
บาทนี่
สิเตะปากเมียจังได๋บัดทีนี้
อีกแล้วบานนี่
จ้า
อา
งวดนี้เฒ่าเออ
พระสิกล้า
มาจังไดก็
ว่าจังไหนก็บังหันน่ะ
เจ้าให้เตะปากเมียโลด
โอ
โอ้
้เตะปากเมียแล้วพุ่นน่ะ
สามศูนย์เก้าเนี่ยศูนย์เก้าเนี่ย
อา
บ่เสียข่อย
ถ้าบ่มา
เออแต่ว่ามาซะถืออันบ่ถือเตะปาก
ตัวใดตัวใดตัวใด
สารโลดค่ะ เตะปากเมียศูนย์เก้าน่ะ
ตัวใด
อืม
เตะปากเมีย
อืม
เออ
มาสิกล้าเตะละบัดนี้
ว่าโธ รอบนี้มีแต่คนท่า
ถ้าหยังว่ามันมันเข้าอีหลี
อืม
อืม
เขาว่าคัก
อืม
เขาคักๆ
เพิ่นบอกให้แต่บ่นั้นลูกสิบ่เสียพ่อนะต้องบอกจั่งซี้
ว่าจะไดก็เจ้
สามศูนย์เก้าศูนย์เก้าลูกศูนย์เก้า
ถ้าตัวนี้บ่มาเด้
ตัดมามาเตะปากแม่โลดให้ให้
เตะปากเจเลยบ่
เออ
เจ้โลดค่ะลืม
เออ
เอ้
ที่อันที่เราว่าน่ะเตะปากเมียน่ะ
อ โอ้
มันมีเมียอยู่บ้านเด้เจ้า เมียนี่เมียนี่แหม
เมียนี่
เมียเจ
เออเมียน่ะแหม
ก็เป็นเมียเจ้าเออ
เออเมียเจ้าน่ะแหม
นี่แหมรับ
เออ
เนี่ย
แหม
โอ้เขาเป็นผัวท่านบ่
จ้า
เออ
โอ้
เจ้า
เนาะ
อืม
หัวแต่สอด
ก็ว่ารู้จักเนาะจะมาสอนเนาะ
อืม
เออ
โอ้ย
สิปึกหลายเนาะ
ลูกหลานลูกผัวนี่เนาะ
เมียอยู่บ้าน
เออเออเมียอยู่นี่เมียอยู่นี่
เออ
เตะปากเรา
เออ
เมียอยู่นี่
เราก็คือเมียเจ้า
นั่นล่ะเมียบอก
โอ
เออล่ะ
เออ
้
โอ้เนี่ยหนาใหม่มากเนาะ
ห่วยมามือเดียวมาสิได้เมียแท้เนาะบาดนี้
ก็ได้เมียตัวเห็นหนาก็มักแล้วไว้เนาะ
เนอะ
โอ้
นั่น
ย
เล่งไว้คนนี้ด้วยคนเสือสมเด้อคุณแม่
เออเออ ที่เรียกว่ามัก
มายังบ่มัก
บ่เท่
บ่เท่นั่นน่ะ
มันบอกว่าเป็น
อืมผู้ใดเท่นี่
อะพอมันนี่ล่ะเขาบอกเป็น
เนี่ยบ่มันนี่ล่ะ
เออ
สีแดงบ่เท่ที่มันเฮาเรียน
เออ
บอกเด้อ
สด
พอมันเสือเอาเด้อไหม
พอบ้านเสือเด้อพอบ้าน
สอดครับว่าหำน้อย
เออตัวไหน
ร้อยผู้ร้อยโลด
ซื้อซื้อตัวไหนครับ
เออ
สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
จังสิมีเงินเติมน้ำมันมาหาเมียเนาะ
จ้า
เออ
อืม
เอาจักร้อยคู่ร้อยก็ได้
หืม
ใจง่ายๆนั่นล่ะ
คือเอาหน่อยเถอะเจ๊
หน่อยแท้ร้อยคูณร้อย
ย่านผัวบ่มีเงินซื้อ
อยากบ่อยเห็นสื่อ
บ่มันแล้วก็จำแก้วแล้ว
ผัวแห่งใจน้อยอยู่
เออพวกยังใจน้อยเนี่ยนี่
ผัวแห่งใจน้อยย่านผัวบ่มีเงินซื้อ
เอาลงพิมพ์เฮาไว้ยังไง
เอาลงพิมพ์พิมพ์แล้วยังนี่ พี่น้องถาเบิ่งตัวเลข
อ่า
เบิ่งให้เพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งแหน่
สวยเราสิขีดได้ทีละคน
อ่ามา
คันเว้าซื้อเพิ่นบ่จำได้ต้องเขียนให้เบิ่งพร้อม
เสียโลด เขียนให้พ่อมั่ง
เออ
เขียนแล้ว
เขียนมาให้
พอมึงคิดไหนพอมึง
พ่อมึง
โอ้นั่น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 เห็นว่า
เขียนมาให้พ่อมึงเออเอามาแล้วมาแล้ว
อ่าผัวทำผัวทำ
อืมอย่าปูคนมาละเอาโลดโลด
อ่าผัวมาแล้ว
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
สามศูนย์เก้า
อืม
ตัวไหนเจ๊
สามศูนย์เก้าโอ้โหอย่าปูมาสมชิงลูกละลูกไอ้คนละเอาเลยอย่าปูเอ้ยให้ถึกๆเด้อให้เพิ่นมาดัง ๆ เด้อต้องดังก็ย่ายไก่เลยอย่าปูเอ้ยย่ายไก่ไม่ต้องสู้หรอก
อืม
สูงให้ย่ายไก่แล้วปะนี่
อืม
ศูนย์แล้วปะนี่
อืมศูนย์
โอ้มาแห้งสูนแห้ง
เนี่ย
อืม
ศูนย์เก้าโอ้ยศูนย์เก้าลูกเอ้ยศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าเลขกลางสามแปดสามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้า
อืม อืม
มาแล้วนานมันมาแล้ว
โอ
อ่า
้
คือโอ้ยเบิ่งคนแล้วลูกล่ะ
มาไวไปไว
นี่ลูกล่ะ
อืมคนชี้ลูกแก้มหยาบ
มันไม่ดีที่ลูก
สามศูนย์เก้ากับสามแปด
แม่น
อืม
อืม
สามศูนย์เก้ากับสามแปดล่าง
ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้านะเขาอืม
อืม
เก้ากับสักแปด
เจ้าเสื้อจักร้อยหาร้อยคนหาร้อยเลยเท่าเจ้าไปมาหาร้อย
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
เออ เจ้าซื้อโลด
ว้ายผมบ่เอาแล้วผม ปั้นคูณปั้นหมดแล้ว
เออ เจ้ากล้า
อืม
กล้ามาเอาเงินน้ำข่อยไปซื้อ
อืม
อืม
นั่น
ไปเอา
นั่น
มาเอาเงินน้ำเล่าไปเชื่อ
ต้นมันเล่าเรื่องสอด
โอ้ ย
ไป
แสดงว่าปูเพิ่นให้คัก
ให้แต่ผู้เดียวแท้เนาะ
เป็นตัวผู้
อืมแล้วปู่บอกได้
โอ้ยผู้อื่นมากแต่ทุกรอบบ่ให้ให้แต่ผู้
เลี้ยมสอดมาหามหน่อยมัน
บ่ให้
เดียว
อืม
จ้าให้ผู้เดียว
ถือ ถือชะตาผู้เดียว
เหลือตัวเรามา
เออ
แม่น
ตัวกวงตะไก่เจ้า
นี่
มา
ให้เอา
ว่าตัว
แต่ควงแต่
เท่าไหร่ก็
ก็ว่า
ไก่เนาะ
ตอนนั้นสอนได้ตี
ฮะ
เจ๊ให้ซื้อเท่าไหร่
หาร้อยคนหาร้อยคนละเท่า
เลี้ยมสอดค่ะ
เจ้ากล้าบ่
กล้าบ่
อืม
กา
มันมาอีหลีที่บอกก็เป็นโตไหม
อืม
บ่เอาแล้วห้าร้อยสิเอาปันคูณปันยังว่านี่
ก็ตามเจ้าตามใจเจ้าตัวเนาะ
อืม
อยากได้หลายก็ซื้อหลาย
มาบาดนี้
ฮะ
อยากได้หลาย
เอาตัวเลขพิมพ์ยัง
เอาเอา จะเรียกว่าซวกบานเนี่ย
เทียบมาแต่ไม่เท่าพี่มาข่อยแน่
มาโชว์พี่น้องสิว่าถ่าเบิ่งโดน
เทียบมาเนี่ยพอมึง
เท้า
น่า
อืม
อ้าว
พอมึง
ปูลงบ่ครับเมื่อกี้
ปูก็ลงแล้ว
เออทายได้อยู่ได้อยู่
ปูก็จะขึ้นปูจะขึ้นอยู่เด้อคนเดียวโอ้สิงามจะ
เอา
อืม
ป้า
งามบ่
ถือบ่
เลยปูคืองามแต่ปะ
งาม
เฮ้ย
เป็นไงพอมันเขียนงามบ่
ปูซอยซาปูเด้อเอาลูกเอา
เอาบาทนี้พี่น้องสามศูนย์เก้า
อืม
ถ้ามันหันหัวลงมันก็จะเป็นสามศูนย์หก
จ้า
อืมก็ว่ามวนเนาะ
สองตัวกับศูนย์เก้าศูนย์หก
จ้า
ข้างล่าง
ล่างล่างสามแปด
ตัวเจ้าว่ามาก็มันสิออก
ตัวไหนผม
ถ้าเจ้าบ่มาก็เลยมาออกเด้อเฒ่าเอ้ยเพิ่งเอา ใส่หัวเบิ่งเอาเด้อ
เจ้าบ่มักตัวใดเท่า
อืม
อืม
หืม
มันสิออกตัวนั้น
ใส่หัวเอาเด้อเฒ่า คือสอบนี่นี่ ดวงไผดวงมันเด้อนี่
ใส่หัวเด้อเท่า
มักเก่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อแค่ปูบ่ให้เท่านี้
อืม
เอาผัว
หันให้บุญธรรมเบิ่งนั่นแหละ
อืม
เอาผัว
ผัวทำ
เอาผัวทำ
อืม
สามศูนย์
ว่าจ๋า
ผัว
เก้า
ผัว
จ๋า
หรือว่าสาม
จ๋า
อืม
ว่าจ๋าอรด
ศูนย์หกนะคะ
พอมึงคือเถอะดิ
อืม
เน้นศูนย์
เอามึงเอา
พอมึง
เก้ากับสามแปด
เอาพี่น้องเบิ่ง
แคปหน้าจอเด้อไผบ่เชื่อผู้
เอาโลด
แค
บอก
นั้นก็
ปได้แคป
เพิ่นซื้อสองตัวศูนย์เก้าเด้อ
บ่ได้
เลขบ่หลายโตเนาะพี่
ได้อหลาเด้อ
ว่าจัง
น้องเนาะ
ถ้ามันหลายตัวบอกเพิ่นซื้อศูนย์เก้านะ
ไดเจ้
ตัวเดียวโลด
ศูนย์เก้าตัว
ให้เพื่อนเน้นตัวนี้บ่
เออเนี่ยตัวเดียวนะอัน
เดียวเลย
กันไผมักตัวเดียวให้เอาตัวใดเจ้
เพิ่นประกาศ เอาศูนย์เก้านะ
กันไผมักตัวเดียวให้เอาตัวนี้บ่ค่ะ
เออศูนย์เก้าว่าได้เบิดหลายแต่สามตัวพันบ่ถือเอาศูนย์เก้านั่นน่ะ
ค่ะ
พันคุณพันไปเลย
พันคุณพันเป็นพันเป็นสองกับพันเป็นสามน้ำยาก
อ่า
สิว่าผู้บ่บอกนะ มันทะแลกขึ้นทะแลกลงนะลูก
ค่ะ
ว่าหันซื้อหาศูนย์ออกศูนย์หาพอซื้อศูนย์หามันออกหาศูนย์
สิเลขบ่กลับ
เออว่าครับ ซื้อสามสองมันออกสามสาม
แน่
ซื้อสามสามออกสามสองเนี่ย
อ่า
ค่ะ
วันนี้ศูนย์เก้าวันนี้ตรง
เอาเด้อติ
ศูนย์เก้า
ตรงๆวันนี้ศูนย์เก้าตรงตรง
อืม
อืม
ตรงตรงๆวะเจ้
ๆจ้า
อืม
ศูนย์เก้าตรงตรงๆสามตัว
ตรงๆเด้อเจ๊บอกแล้ว
สามศูนย์เก้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ขนลุกเลย
คนคุกอ้วนกินข้าวที่ลูก
อ่าโชคดีมีชัยครับ
อืม
อ้วนกินข้าวเอัอ
ทุกคนคร บ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณเจ๊วอมากครับผม
จ้าจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณครั
บ
โศกัหวานมาไม่เด้อล่ะเด้อั
บสวัสดีคร บ
มาหาปูไม่เด้อพอมึงเลยอย่าลืมปูเด้อ
อ่า
ครับ
อย่าบ่มาก็หาขาโจดิ
ครับ มาอยู่ดอกครับ
มาเด้อเด้อ
อย่าบ่มา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ